สวัสดีครับ อยู่กับการใช้งาน indicator กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอนะครับผมการใช้งานตัวของ Signature นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรมนะครับผม Signature กับ Layer Custom นะครับผมผมเขียนในวันเดียวกันเนาะก็คือจะมาในวันเดียวกันนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่ามันคือสัญญาณเดียวกัน แต่แค่ไม่มีเส้นนะครับ ไม่มีเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ไม่มีเส้นฝั่งของ Confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ หรือก็คือจะใช้ยากกว่านั่นเองครับ แต่นะครับตัวนี้นะ สัญญาณจะมาเร็วกว่านะครับ จะมาเร็วกว่ามากๆ เพราะว่าโค้ดไม่ได้เขียนยาวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ backtest ให้ดูแล้วกันเนาะว่าตัวนี้มันเสถียรกว่าตัว Layer Custom ยังไงนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูคลิป Layer Custom นะครับ ผมก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูของ Signature นะครับ Signature การตั้งค่าไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือจะเล่นกับ อาร์ เอส ไอ โดยเฉพาะครับ อ่า รู้ความแตกต่างกันยัง ตัวของ Layer Custom จะเล่นเป็นของ เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ แต่ฝั่งของ Signature จะเล่นเป็นของ อาร์ เอส ไอ นะครับผม อาร์ เอส ไอ กับตัว Layer Custom บอกจุดกลับตัวเหมือนกัน จะใช้ได้ดีกับ Indicator ที่ชื่อว่า อาร์ เอส ไอ แต่ว่าผมขอไม่เปิดให้ดูนะครับผมหลายๆคนน่าจะรู้จัก อาร์ เอส ไอ กันแล้วปะเดี๋ยวเราไป backtest ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือนะครับนี่ไปแล้วอ่านี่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 เห็นไหม sell เนี่ย buy มาแล้ว อันที่สองนะครับ ไปแล้วเห็นปะเนี่ยเห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่ามันขึ้นเร็วมากนะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับผมเป็น อาร์ เอส ไอ กลับตัวตรงนี้มาแล้ว อาร์ เอส ไอ สูงไปแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ สูงไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเราก็สามารถ sell มันลงมาได้นะครับ อ้าว อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ มันน่าจะกลับตัวขึ้นต่อนะครับ เราก็รอดูนะครับผมเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่สรุปแล้วนะครับผมก็น่าจะติดโซนสำคัญ อ่า น่าจะติดโซนสำคัญนั่นนี่ครับ มาแล้วนะ นี่ลงแรงเลยนะครับ ลงแรงเสร็จ อาร์ เอส ไอ นะครับผมน่าจะต่ำกว่าที่ผมเซตไว้นะครับ ก็คือ สามสิบ นะครับ สามสิบ อ่า อ่า ต่ำกว่า สามสิบ ขึ้นสัญญาณ buy อ่า สูงกว่า เจ็ดสิบ ขึ้นสัญญาณ short อ่า อย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ ก็จะขึ้น long อาร์ เอส ไอ สูงกว่า เจ็ดสิบ จะขึ้น short เนี่ยครับ ก็คือจะเล่นกับตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็สำหรับคนที่เอา Layer Custom นะครับ ผมแนะนำให้มีความรู้เกี่ยวกับ อาร์ เอส ไอ ด้วย จะเป็นตัวช่วยให้เราทำกำไรได้ง่ายมากๆนะครับ โอเค ก็สำหรับ Signature ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เล่นการกลับตัวของจุด อาร์ เอส ไอ นะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูตัวของ Mori Signal นะครับผมกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ